Lovely Roblox.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่อง Lovely Roblox อยู่กับพี่แตงกวาและเกม yanderesimulator มาจ้า คลิปนี้มือใหม่จะมาหัดลดค่าชื่อเสียงคนในโรงเรียนโดยการใช้สูตรขั้นแรก D E B U G แล้วก็กด backslash ที่เป็นคอคนกับขอขวดอะนะคะ กด Enter ให้ขึ้นหน้าจอสมาร์ทโฟน แล้วเลือกเป็นเมนู Student Info ค่ะ นี่เลยก็จะมีข้อมูลนักเรียนขึ้นมาค่ะ แน่นอนคนที่แตะไม่ได้ทำไปก็ไร้ผล ก็คือรุ่นพี่นั่นเอง แล้วใครสนกันล่ะ เพราะเป้าหมายที่เราจะลองก็คือไรบารุ ให้กดขอขวดเพื่อเป็นการลดค่าชื่อเสียงค่ะ ถ้าชอช้างมันจะเพิ่ม มันก็เหมือนเป็นแบบฝึกหัดของมือใหม่ในการเล่นน่ะนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ก็หัดตามพี่ได้เลย และด้วยความใจร้อนของพี่นะขอพาร์ทเวลาไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยังไม่ค่อยชินด้วย เคยเล่นเกมซากุระเนี่ยกดเลื่อนเวลาได้เลย อันนี้ต้องมาที่โต๊ะเรียนอย่างเดียว ไรบารุนางก็ยังชิวๆอยู่นะ ยังโบกไม้โบกมือให้เราอยู่เลย โอเค เดี๋ยวเลื่อนไปตอนเลิกเรียนเลยแล้วกัน ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ บนโต๊ะของนางเนี่ยก็ยังสะอาดดี งั้นเดี๋ยวเราจะเลื่อนเป็นวันถัดไปแล้วกันค่ะ กลับบ้านก่อนเลย น่าเสียดายมากคือวันถัดมาพี่มาไม่ทันตอนที่แก๊งบูลลี่เขียนโต๊ะไรบารุค่ะ รู้แต่ว่าไรบารุเนี่ยไม่ได้โดนพวกแก๊งบูลลี่เอาแปรงลบกระดานตบหัว ก็อย่างที่รู้ว่าไรบารุเนี่ยแข็งแกร่งใช่เล่น พวกนางก็กลัวทีนเหมือนกันนะคะ ได้แค่เขียนโต๊ะเท่านั้นเอง แต่นางก็ซึมไปเลยนะ ไม่ยอมไปกินข้าวเที่ยงด้วย ไรบารุ ใครกันน้าที่มันช่างแกล้งเธอเนี่ย ช่างชั่วช้าจริงๆ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกเหมือนด่าเข้าตัวเองชอบกล แต่นางก็นั่งก้มหน้าเงียบเลยค่ะ แล้วพอเราทำท่าจะเดินออกจากห้องไปเนี่ย นางก็ยังมีโบกไม้โบกมือเป็นมารยาทอยู่นะ แต่ดูเหมือนว่าเราจะถ่ายรูปนางในสภาพนี้ไม่ได้นะคะ เมื่อกี้ไปลองถ่ายใกล้ๆดู เหมือนนางจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แล้วเราเนี่ยก็กลัวทีนด้วย ก็เลยต้องแอบถ่ายแบบนี้ค่ะ แต่ก็เข้าใจนะสภาพจิตใจคนที่ถูกบูลลี่เนี่ยจะย่ำแย่มากๆ นางไม่ยอมคุยค่ะ นางบอกว่าให้ปล่อยให้นางอยู่คนเดียวนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ ถ้าใช่ก็อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะวัยรุ่น